โอ้ ซ้ำนี่เวียดก็เอาเนาะ ตัวใหญ่มันเบิดเนาะ เวียดตัวใหญ่เบิด เอาตัวน้อยก็เอาพี่น้อง ว่านี่เฮ็ดจังได๋ มันเบิดแล้ว งัวควายก็ได้ โคกระบือทั้งนั้น โคกเจริญ อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครพี่น้อง <laughs> เช้าวันอังคารพี่น้อง มื้อนี้มา
เดี๋ยวมื้อนี้เลี้ยงกาแฟ มื้อนี้เลี้ยงกาแฟ
เบิ่งควายงามพ่อบักเบนพี่น้อง ได้มาจักตัวมื้อนี้
แม่นเลย สามก้อนเช้าเนี่ย
โอ้ ได้มาสามตัวเนาะ
เปิดสวยๆ เลย เปิดสวยๆ เลยมื้อนี้
เป็นแม่นางบ่
แม่สาวท้องแรกเลย
โอ้ แม่สาวสมเรียบร้อยแล้ว
ผสมเรียบร้อยได้ 4 เดือน ได้ 3 เดือน
นี่พี่น้อง สูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อย มื้อนี้กี่วัดเมื่อกี้นี่ได้ 144
โอ้ วัดแล้ว 144 พี่น้อง แม่นาง
4 บวกลบ
เพิ่นมาแต่สายใด สายหยังพ่อเพิ่น
โอแก่นี่เป็นลูกป๋ากล้วยหนองบัว
โอ้ ป๋ากล้วย
มีใบมีเอกสาร
โอ้
ผสมไว้นี่คือเจ้าสั้นโว้ ลูกชายเจ้าสั้น
โอ้
ผสมพ่อพันธุ์ 165
ตัวแม่นี่ลูกป๋ากล้วย
ป๋ากล้วยครับ
แต่ว่าสมซันโวไว้ ได้จักเดือนแล้ว
ได้ 3 เดือน 4 เดือนเข้า
ได้ 4 เดือนเนาะ
ครับ ประกันให้เลยครับ ความตำหนิประกันต้อง
ประกันตำหนิพร้อมพี่น้องเพิ่นว่า
ครับผม
ราคาเปิดไว้เท่าใดล่ะ
55,000 บาท หน่อยๆ นึง
เปิดไว้หน่อยๆ เนาะ 55,000 พี่น้องเพิ่นว่า เปิดไว้บ่หลายว่าซั่น หน่อยเดียว ราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง ต่อรองคือเก่าเนาะ
144
อันนี้แม่นี่เด้บัดนี้
แม่นี่เป็นลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญ
เอกสารมี
ลูกเก้าเจริญพี่น้อง
กำลังขวบนี่ล่ะ
บ่
แม่นี่บ่ทันวัดนี่ สิวัดให้ก่อน
โอ้ ยังบ่ได้วัดอยู่แม่นี่เนาะ ความสูง
130 บ่นี่
ก็สิประมาณ 103 แล้วเนาะ
เอา
ฮอดบ่
ได้อีหลีอะ
103 เนาะ
เออ บอกไว้นะ เมื่อกี้บอกว่า 127 นี่แปลว่า 103
103 เนาะ ลูกหยังบัดนี่
ลูกเก้าเจริญ
เป็นลูกเก้าเจริญ ราคาเปิดไว้หลายปานใด
ได้ 27
27,000 เนาะ
แม่น
นี่พี่น้องเพิ่นว่า
ต่อรองได้
ราคา 27,000 ราคาต่อรองได้พี่น้อง
ลำตัวยาวดี
เออ
หางลาว
ฝั่งนี้ก็เป็นแม่นางคือกันบ่ หรือได้ลูกแล้ว แม่สาว สมแล้วไปแม่นี่
ยัง ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
เพิ่นว่ายังบ่สม ลูกเบิ่มพันล้าน สูงเท่าใดแม่นี่
บวกลบ
สูงเท่าใดก็
140
เพิ่นว่า 140
ครับ
บวกลบ
140 มันเป็นตกน้ำเลี้ยง
เป็นตรงเลี้ยงน้อยละ
หัวก็สิผิวพรรณขึ้นมากมัน
เป็นลูกเบิ่ม
แม่น
ราคาเปิดไว้
29,000
29,000 เนาะ
แม่น
นี่พี่น้องเพิ่นว่าเปิดบ่แพงว่าซั่น
บ่แพง เบิ่งแข้งขาเด้อ
ราคา 29,000
เบิ่งแข้งขาให้เพิ่นนะ ให้พี่น้องเฮานะ
นี่พี่น้อง เล็บดี ขาเล็บดี เบิ่งขาอยู่พี่น้อง
ราคา
ราคา
พ่อเว้นเอาของถูกมาให้
ของถูกมาให้มื้อนี้เนาะ
ของดีพร้อม
ของถูก
ราคาถูกมื้อนี้
ของดีราคาถูกเพิ่นว่า พ่อเบนมาเพิ่นว่า
รับประกันให้เลยสามตัวนี่ รับประกันให้ทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมา เบอร์ติดต่อเบอร์
081
081
896
896
6893
6893
พ่อเบน
พ่อบักเบนนะพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง ควายเบิดละพี่น้อง บ่หลายมื้อนี้ เวียดนามเอาเบิดละบ่ควาย พุ้น เวียดนามยัดเอาเบิดละ มาสายโพดพี่น้อง บ่เหลือควายแล้ว เวียดนามซื้อเบิดละ เวียดนามทั้งคุณ มารับซื้ออยู่ทางอันตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่าง ก็เต็มรถคือเก่าพี่น้อง มาแต่เดิก เวียดนามมานอนรับซื้ออยู่พี้ รถพ่วงสองคัน เวียดนามเหมาไปเลยแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ควายบ่หลายพี่น้อง ควายบ่หลายคือกัน รถก็ได้ เต็มรถคือกันพี่น้อง ไปทางไหนน้อยเนาะ รัตนะ รัตนะ โอ้ เต็มรถคือกันพี่น้อง รัตนะ ควายมื้อนี้เกลี้ยงตลาด เวียดนามเหมาเบิดแล้วพี่น้อง เหลือควายบ่หลาย เขาเจ้าเหมาเอาเบิดแล้ว เหลือแต่ซุมมันบ่ใหญ่พี่น้อง ซุมมันใหญ่ๆ อ้วนๆ เขาเจ้าเหมาเอาเบิดแล้ว นี่เขาเจ้ากำลังยัดอยู่นี่ งัวเถิกใหญ่ ไปเวียดนามพุ้นละ อันนี้วัตถุโบราณ ของเก่าแก่ อนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิสูญพันธุ์แล้วเด้อ ของไทยแท้เด้อ ดั้งเดิมเด้อนี่ นี่ล่ะพันธุ์ไทยแท้ๆ นะ อนุรักษ์ไว้โลด รุ่นเก่าเนาะ มันสิเบิดเนาะ เท่าใดล่ะนี่ 8,000 พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย ว่า 8,000 ว่าซั่นพี่น้อง นึกว่ามัน 3-4 พัน บ่แม่นเนาะ จักแล้ว 8,000 พุ้นติ โอ้ย 8,000 ว่าซั่น มันสิบ่ได้เอาเงินไปถิ่มบ่บัดนี้ <laughs> 8,000 โอ้ย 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 โบราณ ของโบราณแท้ๆ เลย ของแท้ แม่นางน้อย
เนี่ยน้องแม่งอันก็ลิตรเนี่ย
เท่าใดเพิ่นว่าราคามัน
12
12,000 ราคาฮ้องบ่หรือราคาขาย
ได้ครับ
ราคาขายเลยเนาะ
แม่นครับ
ลูกบักหยังเหรอ
ลูกบักเบิ่มพันล้าน
โอ้ ลูกเบิ่มพอดีพี่น้อง ลูกเบิ่มพันล้าน มีเอกสาร มีใบ มีหลอดเรียบร้อยเนาะ เป็นแม่นาง
การเหลี่ยมเราก็ไป
12,000 ว่าติ แม่นบ่ล่ะ
ยังโตตาย
ราคาขายเพิ่นว่า มันแม่นราคาฮ้องดิ
ฮ้องไป 17
ฮ้อง 17 มาขาย
เพิ่นต่ออยู่ 12
โอ้ เพิ่นกำลังต่อ 12 อยู่
ไปโรงเรียนแล้วย่างบ่ได้
นี่พี่น้อง
กินน้ำว่าซั่น
เพิ่นกำลังเร่งอยู่ เพิ่นสิเอาอยู่นี่
เฮ็ดให้อยู่นำกันคือ
มีใบมีหลอดเรียบร้อยเพิ่นว่า
มีใบเหรอ
เอาใบออกมาโชว์เพิ่นบ่ นี่รถเอาใบมา ของใครเลยแม่ลูก โอ้ เจ้าของบ่อยู่ ฮะ 20,000 นั่นบ่ โอ้
แต่ว่ามันต่ำพ่อมึงตาย
บ่
เดี๋ยว
สองตัว
20,000 20,000 เนาะ
โอ้
เดี๋ยวท่านให้ถือกันเนาะ
ลูกแม่อย่างดีบ่ ลูกมันบุกเลยเนาะ ลูกมันงามอยู่พี่น้อง เศร้าบ่สิ
เศร้า เดี๋ยว เห็นว่าเศร้า เศร้าเนาะ
โอ้ เวียดว่าเศร้า
เวียดบ่กล้าซื้อ
เวียดบ่กล้าซื้อติ เอาลูกเถิกตัวเนาะ
เวียดบ่กล้าซื้อนี่ ผู้วัดมาซื้อใช่ไหม
ลูกเถิก โอ้ เฮ้ย มาซื้อไหมนี่ เศร้าเดียวนี่
เมื่อรถ
แม่นี่เด้บัด ขายแล้วไปเลยแม่นี่
ครับ ยัง ยัง
โอ้ แม่นางตัวนี้แม่
แม่ได้ลูกหนึ่งครับ
นางใหญ่เนาะ โอ้ ลูกหนึ่ง เท่าใดราคาเพิ่น
ราคาเพิ่นไป 39,000 ครับ
39,000 มันสูงเท่าใดนี่
สูง 143 ครับ 42
143 39,000 แต่กี้ 143 มันเป็นแสนเลยเนาะ
เขาให้ 250,000 ครับ ตอนนั้นมันเนี่ย
โอ้ ตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นมัน
โอ้ ตอนมันเขาให้ 250,000 พุ้นน่ะ นี่พี่น้อง
ขายแล้วครับ ลูกมันน่ะ
ตอนมันมานเพิ่นนั่น เขาให้เพิ่น 250,000 ลูกมันขายจักแสนล่ะ
ลูกมันมาขายเนื้อแล้วครับ มัน โอ้ มันลงแล้ว ขายบางไหนเนี่ย
โอ้ ขายเป็นเนื้อ
ครับ
ควายราคา 250,000 พี่น้อง เดี๋ยวนี้ 39,000
ครับ ว่างต่อรองได้อีกครับ
เพิ่นว่าราคาฮ้องเด้พี่น้อง ราคาฮ้องยังต่อรองได้อีกอยู่ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
098 ครับ
098
321
321
8594
แล้วก็
8594
8594 พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่นางพี่น้อง แม่นางออกลูกหนึ่งแล้วล่ะ บักใหญ่เลยพี่น้อง ลูกแรก ราคาต่อรองได้พี่น้อง เพิ่นว่าละหมื่นว่าซั่น ลูกหยังล่ะ
อันลูก 9D 10D ครับ
ลูก 9D 10D เพิ่นว่า
เก้าเจริญ
แม่เบิดเพิ่นบ่ แม่เบิดเพิ่นบ่
แม่เบิดครับ
ตัวแม่เบิด ความสูงสิซ้ำกันเนาะ
ครับผม
ราคาฮ้องไว้ตัวละหมื่น
ต่อรองได้ครับ
ราคาฮ้องตัวละหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้
เป็นแม่นางพี่น้อง แม่นาง เป็นตาเลี้ยงอยู่ ราคาตัวละหมื่นเพิ่นว่า นี่พี่น้อง
ตัวละหมื่นละต่อรองได้
เพิ่นว่าราคานี่ยังต่อรองได้พี่น้อง ควายเลี้ยง ควายแม่นาง เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
61
061
165
165
8786
8786 ครับ ห้อยต้อยเนาะ
ครับผม
ห้อยต้อยพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามา ราคาฮ้องไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเพิ่นยังบ่ต่อได้อีกอยู่เด้ บ่เบิดพี่น้อง บ่หลาย มันหลดเวียดนามซื้อจนเบิดแล้ว นี่แม่ เขาเจ้าเบิ่งซื่อๆ โอ้ มันบ่แม่นซาวเด้พี่น้อง หมูจี้ พวกหมูจี้เขาเจ้าบ่แม่นเจ้าของ 35 บาทติ เป็นแม่ลูกพี่น้อง ซุมเมื่อกี้นี่มันบ่แม่นเจ้าของ มันเขาเจ้าเว้าเอาซื่อๆ นี่เจ้าของ เห็นเจ้าของเพิ่นละ ราคา 35,000 มันเป็นลูกแรกบ่
ลูกที่สอง
โอ้ ลูกสอง ลูกตัวผู้เนาะ ลูกพ่อบ้านๆ นี่บ่
ลูกเพิ่นตัวแม่ขายแล้ว เอาขึ้นรถไป
โอ้ เพิ่นเป็นบะมีลูกตัวหนึ่งแล้ว แม่เพิ่นขายไปแล้ว เหลือน้อง แม่ลูก แม่ลูกนี่ฮ้องไว้ 35,000 เนาะ มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะ ศูนย์หยังล่ะ นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าราคา 35,000 ว่าซั่น แต่ว่าลูกเถิกเด้ ลูกผู้ แล้วผู้ใดอยากได้ก็จั่งโทรมาหาเพิ่นพี่น้อง เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เดี๋ยวเพิ่นหาเบอร์อยู่พี่น้อง บ่ได้จำเบอร์เจ้าของไว้ ต้องค้นหาเอา 35,000 พี่น้อง 35,000 แม่ลูก เป็นควายเลี้ยงอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ควายบ่หลาย เวียดนามซื้อเหมาเบิดละ เบอร์เพิ่นบ่ได้จำเบอร์ไว้ มันหลุดหายากจังหน่อย มีบ่ล่ะ เบอร์ 098
เอามันแม่นอยู่
<laughs>
เปิดเบิ่งกัน
เปิดเบิ่งเบอร์ติ เบิ่งเบอร์เจ้าของ เบิ่งยากๆ เด้อ เทื่อเบิ่งบ่ฮู้จักวิธีเบิ่ง เบิ่งบ่เป็นเนาะ บ่ได้จำเบอร์ไว้พี่น้อง เจ้าของบ่ได้จำเบอร์เจ้าของไว้ จำแต่เบอร์ผู้อื่น เพราะว่าบ่ได้โทรหาเจ้าของจังซี่ เราบ่ได้จำ <laughs> เอาล่ะพี่น้อง ห้องห้อยผิด สามโต
ครับผม ชุดสาม
เพิ่นว่าชุดสามว่าซั่น
แม่ทั้งสองลูกเลย
โอ้ ลูกเป็นลูกบางเทื่อตัวนั้นก็ได้
ลูกมันครับ ลูกตัวเอง
โอ้
สามตัวนี่
เป็นลูก อู้ ตาย ลูกชุดสามพี่น้อง นี่ลูกแม่เพิ่น นี่ก็ตัวแม่เนาะตัวนี้เนาะ เป็นตัวเอื้อยเพิ่น ตัวน้องก็เป็นตัวแม่คือกัน
ครับผม
ในท้องอีกเด้บัด
ในท้องก็เพิ่งสมได้ เพิ่งสมได้ ซักก็ได้รอบเดียว
สมแล้วก็สิเป็นตัวแม่คือเก่า
จักแล้วเด้ออันนี้
โอ้ ในท้องก็สิเป็นตัวแม่เพิ่นว่า เท่าใดราคาสามนี่
40,000 ครับ เปิดไปนี่
โอ้ สามตัวนี่ฮ้องไว้ 40,000 พี่น้อง ครับ ของห้อยผิดเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
063
063
261
261
2986
2986
เป็นตาเลี้ยงมีคนเอาไปเลี้ยง
เนาะ ควายเลี้ยงพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นตาเลี้ยงอยู่เด้อ เอาไปเลี้ยงแน่พี่น้องนี่ ลูกแม่เบิดสุดตัว โอ้ย มีแต่งาใหม่เว้ย แต่สิล่มเว้ย นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหาห้อยผิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง มื้อนี้ควายซื้อขายดี เวียดนามเขามาซื้อ เหมาตลาด ซุมเหลือ เหลือแต่ซุมมันแพง ซุมมันถืกเวียดนามซื้อเบิดล่ะ กับเหลือวัตถุโบราณ
ชวนคนเด้อนี่
บ่ เหลือตั้งแต่สายเลี้ยงพี่น้อง สายเลี้ยงเหลืออยู่ ผู้ใดสิซื้อควายเลี้ยงน่ะยังทันอยู่ แต่ว่าหันควายเนื้อน่ะเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เวียดนามเอาเหมาเบิดล่ะ นี่ ฮะ ผู้ใหญ่บ้านว่ายังบ่ทันเบิดว่าซั่น มันบ่ได้มาซื้อบ่
บ่
เอาไปเบิดบ่เป็นบ่ติ จักบาทละแม่มันอันตัวนี้ตัวนั่ง ชื่อล่ะ เอาซื้อไว้แท้
เอาบ่เพิ่นซื้อ
โอ้เขาเจ้าซื้อจะไปส่งเพิ่น เพิ่นซื้อเอาแล้วว่าซั่น 10,500 ว่าซั่น
ไป
เจ้าให้ลูกมันหลายไปเลยนี่ เจ้าขายองค์ว่านี่แม่มันนี่ ซื้อรถเพิ่นให้ใบแล้วมันเอาไปรถ เจ้าเอาลูกมันน่ะ
ขายเท่าไหร่
นั่นละ
25,000 มันเป็นอะไรซั่นโอ้ย
เอา 20,000 ละ 20,000 20,000 เจ้าขายลูกมันบัดนี่
แม่มันนี่บ่ 20,000
เออ เพิ่นให้ 20,000 เหรอเพิ่นว่าเอา 20,000 ว่าซั่น
ไอ้ลูกมันก็ขายคน
จักพันลูกมัน
โอ้ย
จักพันฮัลโหลครับ
อย่าญาติกันผู้เดียวเอาผู้เดียวแน่เว้ย
เอาเราให้เยอะดีลูกเราก็จะเอาไปน้ำเลย
ให้ 20,000
มีอยู่ครับมีอยู่อยู่ร้าน
โอ้ยอีก 5,000 เดียวไม่ให้
จะขายลูกมันนั่นดิ
ครับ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 
ฮะ
ลูกมันก็จะสิบ่ให้ 2,000 อยู่ลูกบ่ขายเป็น 2,000
ขายกระสร้างดอก
ลูกมัน
ลูก 2,500
เออ
2,300 ได้ลูกมัน
แม่มันเพิ่นให้เท่าไหร่
ให้ 20,000 ห่วย
ยังหน่อ
ก็ถามเราว่ามันเพียง
มันม่วนนี่จ้ะ
เนาะตอนเช้าบ่ขายไปลีลาอยู่ สวยมาจังมาขาย
แม่มันหาเอาลูกมัน 5,000 นั่นน่ะ
ลูก 5,000 เพิ่นได้บาทนี่เอาแม่ลูก 5,000 นั่นเพิ่นว่านั่น 23,500 เพิ่นขายแม่กับลูกพี่น้อง
ซื้อไปยังถูกกันหน่อย
เอาก็ซื้อไปกี้กินแหม
ก็แล้วแม่มันก็ 20,000 ลูกมัน 3,500
ลูก 3,500 แม่ 20,000
คนรักกินเลยได้อยู่
ขายกันเป็นเวียดเลยพี่น้องซื้อคือเก่านั่นล่ะหนีบ่บ่เวียดดอกแม่นบ่สิไปทางไหนมื้อเจ้า อันเวียดบ่มาเจ้าสิขายผู้ใดแม่นบ่ คนไทยซื้อทีละเครื่องโตเนาะเวียดมาซื้อทีละลำพุ่นน่ะมื้อนี้พุ่นน่ะเวียดซื้อ ฟังนี่มันหอยเวียดนามพี่น้องรถพ่วง มา ซื้องัวซื้อควายทางตลาดโคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครตลาดโคกเจริญ รถเวียดนาม แม่ลูกพี่น้อง ยัดๆเลย คันนี้ก็พ่วงคือกันพี่น้อง เอากุญแจมาไว้ มันตัดรถเขาเจ้า นี่พี่น้องหกล้อไปเลยพี่น้อง ว่าสิบวิทย์ไป นี่ก็พ่วงคือกันแต่ว่าได้แต่เต็มแต่แม่ลูกบ่เต็ม ตลาดโคกเจริญเพื่อสว่างพี่น้อง สองพ่วง นี่พ่วงหนึ่งนี่ นี่พี่น้อง มาขนหนีทุกนัดทุกนัดมันก็สิเบิดแล้ว งัวควายพี่น้อง รถพ่วง ไปแล้ว ส่งพุ้นแล้ว ส่งเวียดนามพุ้นแล้ว ไปเวียดพุ้นแล้ว พุ้นพี่น้อง กำลังจออยู่ บ่อยมันเบิดได้ยังไงพี่น้อง ควาย รถเวียดนาม โอ้ยพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว พี่น้อง เวียดนามไปแล้ว ออกไปแล้ว
ขอบคุณครับ